อันนี้เขาประสบการณ์ในครัวเขากี่ปี
โอ้ยพยาบาล
ผมยืมสากหน่อยพี่
บอกแม่กูเลยน้องยังเล็ก
โอ้โห
แม่จะอุ้มเข้าครัวแล้ว เป็นอย่างนั้น
ของมึงประสบการณ์ในครัวกี่ปี
ตั้งแต่3 เดือนที่อยู่ในท้อง
โอ้โห
ใช่พี่เริ่มมีแขนมีขาผมก็ให้แม่กลืนกระทะกลืนเตาแก๊สเข้าไปแล้วใช่
แต่เลยเดี๋ยวกูเรียกให้เอาเหรียญเอาถ้วยมาให้มึงให้หมด ชนะแล้ว ใช่ไหม
แล้วมึงไปรู้ได้ไงว่าเขาให้มัดแบบนี้
ก็ทำไงก็ได้ครับให้มันยัดเข้าไปในท้องปลานิลได้
ไม่ใช่แล้วใครเป็นคนสอนตอนเด็กๆอ่ะ
ผมสอนยายตัวเอง ใช่ทำกับข้าว
ยายเพิ่งมาได้กินข้าวตอนเกิดเนี่ยหรอ
แล้วยายเขาสอนมึงเย็บผ้าป่ะ
ไม่ผมสอนยายเย็บผ้า ใช่
แล้วยายก็ร่อนจ้อนมาตลอดเวลา
ตอนเด็กมึงได้กินหมูป่ะวะมึงมีหมูกินป่ะวะ
หมูไม่ค่อยได้กิน
ใช่ป่ะใช่ป่ะ
ส่วนมากกินเนื้อวัว
เออทำไมวะ
ก็มันแพงกว่าหมูมันแพงกว่าหมู
เฮีย เฮ้ยถามจริงถามจริงถามจริงจริงมาก
ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง One Playground ด้านล่างนี้นะครับแล้วก็อย่าพลาดความมันอื่นๆจากทางช่องครับไปเลยครับ
ปูนาค่าเกตัวใหญ่สมัยมี
ไปเลยจ้า ไปเลยจ้าเฮ้ยเพลงนี้คุ้นๆพี่ไปเลยจ้า
ตื้อดื้อดื้อดื้อ